สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 31 มกราคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert ขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ สามารถทักไปในเพจหรือว่าไลน์ของร้านได้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลย แล้วก็สามารถดูราคาได้เลยนะคะว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง หากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักเข้าไปสอบถามกับแอดมินทางเพจหรือในไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามได้ทางร้านเขาไม่กัดจ้า เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง มีการเพิ่มชุดแทแบงให้สกอร่านะคะ ก็จะเป็นอาชีพเดียวนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเพราะเหมือนอาชีพอื่นจะมีขายอยู่แล้วนะคะ มันเพิ่มเข้ามาสักพักแล้วแหละใช่ไหม ไอ้บ้านเขาส่องแป๊บ คือชุดมันก็เยอะพี่ก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะแม่บ้านขอดูแป๊บนึง ของวูซามีไหมหนอหาไม่เจอ เหมือนจะมันเอามาวนเนาะก็อ่ะอันนี้จะเป็นชุด ขอดูก่อนนะ มีของสกอร่านะคะ ชุดแทแบ็กลดราคาเหลือ 450 บาทนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นชุดเปลี่ยนพลังปีใหม่นะคะ เพราะมันใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะราคา 1,050 บาทนะคะ ก็ในแพ็คเนี่ยจะประกอบไปด้วย เลือกได้3ชุดด้วยกันนะคะ ก็คือเลือกซ้ำได้ด้วยนะคะ ก็จะมีชุดทูตพยัคฆ์แห่งประจิมทิศนะคะ ชุดแทแบ็กนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดฮันบกต้อนรับปีใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ3ชุดไปเลยจุกๆเนาะ แล้วก็จะมีแถมน้ำผลไม้ให้ด้วย แล้วก็ ชุดทูตพยัคฆ์แห่งประจิมทิศก็คือมีแยกขายให้ด้วยนะคะ ราคา 450 บาทสำหรับใครที่ไม่ได้อยากได้3อัน แล้วก็ชุดฮันบกต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ มีทุกอาชีพอีกเช่นเดียวกันประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจการผจญภัยล้นเหลือนะคะ ราคา 840 บาท จะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องนะคะ แล้วก็ได้รับไปเป็นการเลือกนะคะ ว่าจะเอานักเวทกอสปี้ 1 ตัว ใบขยายกระเป๋าช่องสัมภาระ 4 ช่อง 3 อัน ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ 5 ใบ หินครอน 330 อัน หรือลูกแก้วของ TR 5 อันนะคะ สามารถเลือกซ้ำได้2อย่างนะคะ เช่นเอานักเวทกอสปี้ 2 ตัวก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่จะเลือกเนาะว่าจะเอาแพ็คไหนอะไรยังไงนะคะต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะเอาอันไหนอะเนาะ ต่อไป แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพล้นเหลือนะคะ ราคา 1,716 บาทนะคะ เป็นลดราคาวันขึ้นปีใหม่อะนะ อันนี้นะคะแพ็กเกจนี้จะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 3 กล่องหินครอน 500 แล้วก็มีเฟลสแต็ก 50 60 70 80 นะคะ ต่อไป แพ็กเกจเพื่อนร่วมผจญภัยนะคะ ราคา 486 บาท จะไปเลือกได้ 3 อย่างนะคะ ระหว่างน้องเมดนะคะ แล้วก็เสือน้อยแสงตะวัน แล้วก็เสือน้อยดาวระยิบระยับนะคะ โดยน้องเสือเดี๋ยวแม่บ้านขอเช็คแบบน้องเสือแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันแค่สีแหละ แล้วแต่ความชอบส่วนการเนี่ยเวลาเปลี่ยน tier การแต่งตัวอะไรคือเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ผ้าพันคออะไรก็เลือกหน้าตาเหมือนเดิมไม่ต้องให้มันแบบเปลี่ยนหน้าตานะ น้องน่ารัก อ่ะก็อันเนี้ยเลือกซ้ำได้เหมือนกันนะคะ จะเอาเป็นน้องเสือ3ตัวก็ได้น้องเมด3ตัวก็ได้นะคะ ขายถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะจ๊ะ ต่อไปแพ็กเกจความทรงจำของช่างราคา 956 บาทนะคะ รับไปเลยความทรงจำของช่าง 200 อันจุกๆนะคะ แล้วก็มีสเกตความทรงจำอีก 100 อัน เฟสแตกอีกเฟสแตก71 ใบนะคะ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่ 3 1 กล่องประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจคลังเก็บของหมู่บ้านเทรนอันทีโนวาทาริฟ 20 ช่องลดราคาเหลือ 152 บาทนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มใบขยายคอกม้าเบลรันดีนกับใบขยายคลังเก็บของของเบลรันดีนเข้ามาด้วยนะคะ คอกม้า1ช่องจะอยู่ที่ 74 บาท แล้วก็ที่ใบขยายคลังเก็บของที่เบลรันดีเริ่มต้นที่ 12 บาทนะคะ 4 ช่องก็ 42 บาท8 ช่อง 74 บาทจ้า ส่วนชุดอะคาเดเมียเป็นชุดที่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าขายให้ตลอดนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้เดี๋ยวถ้าใครพร้อมก็จัดเลยนะคะ เพราะแม่บ้านจัดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็วันนี้นะคะของกิจกรรมนะคะจะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์จะมีของมาขายให้เป็นหินคอยเป็นอะไรแบบนี้นะคะจำนวนประมาณ 33 อันหรือ 3 อันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะขายในราคา 3,333 silver เนาะเป็นกิจกรรมครบรอบ 3,333 วันนะคะ ก็จะมีคูปองให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิป patch update แล้วก็กิจกรรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้าน ใส่ไว้ลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ โอเค แล้วก็แพ็กเกจ1แถม1หมดไปแล้วนะคะนี้จะเป็นกล่องเพิ่มประจำเดือนนะคะ แบบพิเศษก็ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ จะได้รับทั้งหมด 2,150 pearl โดยมีแถมเป็นแพ็กเกจพรโอมุนมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้ 3,500 บาทนะคะ ได้รับ 3,850 pearl นะคะ แล้วก็แถมเป็นแพ็กเกจพรโอมุน 7 วันให้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีการลดราคาชุดแทแบ็กด้วยอันนี้ไงแม่บ้านก็ว่าทำไมมันหายไปไหนจำได้ว่าคุณว่ามันแบบ แต่แทแบ็กมันไม่ได้ขายตลอดเนาะโอเค แพแบ็กนะคะ มีอาชีพอื่นด้วยนะคะ ก็คือเอามาให้เหมือนกันส่วนสกอร่าก็คือเอามาเพิ่มนั่นเองนะคะสำหรับอาชีพอื่นก็คือลดราคาเหมือนกันนะคะ เหลือ 450 บาททุกอาชีพเลยนะคะ เผื่อใครชอบใครสนใจ อยากจะสอยก็สามารถสอยได้นะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมมาดูช่องเบสกันด้วยนะคะ เพราะมีหลาย ๆ อันที่แบบน่าสนใจน่าสอยมาก ๆ ยังอยู่นะคะ ยังขายอยู่จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์เลย ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ร้านค้าโพของเราก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็มาเฝ้ารอชุดใหม่กันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเดือนต้องจะเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วน่าจะเป็นชุดต้อนรับวาเลนไทน์แล้วแหละก็มาดูกันว่ามาลุ้นกันนะคะ ว่าปีนี้ชุดจะเป็นยังไงไหนๆเขาก็เปลี่ยนคอนเซปต์อะไรใหม่ ๆ แล้วเนาะก็มาดูกันว่าชุดวาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไว้ไปลุ้นกันเด้อสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย